วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน มาตกปลาหมออยู่ ข้างบ้านเนี่ย ปลาหมอเห็นช่วงขึ้นดีๆ เราลืมเหยื่อ หาเหยื่อก่อน เหยื่อก็นี่ ปัง ปั้นบีบ ปลาหมอขึ้นเรื่อยๆ เหมือนวิ่งเหมือนกันนะ นี่ เรียบร้อยฮะ หนึ่งแต้มตัวเล็กๆ ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละไปแล้วไม่ได้อะไรเลย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว น่าจะมีแต่ไซส์อย่างนี้นะ ไซส์จิ๋วๆ ปังปั้นระบีบ ได้แต่ละตัว จิ๋วๆแจ๋ว หนึ่งแต้ม ไม่กินแล้วนายผมพอแค่นี้ฮะ ผลงานวันนี้ก็ แต้มมาเนี่ย แต้มอะ ตัวน้อยๆ